สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้จะเป็นบทที่สามแล้วนะคะ จะเจอกันในเรื่องของเวลานั่นเองค่ะ สามจุดหนึ่ง การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที เด็กๆดูภาพแล้วลองตอบคำถามคุณครูสิคะว่า ในภาพเป็นช่วงเวลาใด และเป็นเวลากี่นาฬิกากี่นาที คำตอบที่เด็กๆได้จะถูกต้องกันไหม เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ นาฬิกาแบบเข็มจะมีทั้งหมด สิบสอง ช่องใหญ่ โดยนับจากเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง ช่องค่ะ จากนั้นในหนึ่งช่องใหญ่จะมีห้าช่องเล็ก คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และนอกจากนี้ เข็มสั้นมีหน้าที่บอกนาฬิกาหรือชั่วโมง เข็มยาวบอกนาทีค่ะ เข็มยาวเดินครบ สิบสอง ช่อง จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง หรือ หกสิบ นาที ซึ่งเท่ากับเข็มสั้นเดินไป หนึ่ง ช่องค่ะ แต่ละช่องที่เข็มยาวเดินผ่าน จะหมายถึงเวลาผ่านไปอีก ห้า นาที เด็กๆสังเกตเข็มยาวนะคะ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาที สามสิบ นาที สามสิบห้า นาที สี่สิบ นาที สี่สิบห้า นาที ห้าสิบ นาที ห้าสิบห้า นาที และ หกสิบ นาทีค่ะ เมื่อเข็มยาวเดินครบ สิบสอง ช่อง หรือเดินได้ หกสิบ นาที เข็มสั้นจะเดินได้ หนึ่ง ช่องใหญ่ หรือเดินได้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เด็กๆไม่เคยเห็นนาฬิกาแบบนี้ใช่ไหมคะ นาฬิกาทั่วไปที่เด็กๆเห็นจะมีตัวเลขแค่สิบสองช่อง เด็กๆสังเกตตัวเลขที่อยู่รอบนอกนะคะ จะมีเลขสิบสามถึงเลขยี่สิบสี่ นั่นแสดงว่า หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยแบ่งกลางวัน สิบสอง ชั่วโมง และกลางคืน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ โดยกลางวันจะเริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงก่อน สิบแปดนาฬิกา ส่วนกลางคืนจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงก่อน หกนาฬิกาค่ะ เรามาดูเวลากลางวันกันก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา เราไปดูที่เลขหกนะคะ นับต่อเลยค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ต่อไปเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เราจะไม่นับหนึ่งนะคะ เราจะนับเพิ่มจากเลขสิบสองเป็น สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ให้เด็กๆสังเกตนะคะ เรานับมาจนครบ สิบสอง ชั่วโมงแล้ว อีก สิบสอง ชั่วโมงที่เหลือจะเป็นช่วงเวลากลางคืน โดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงก่อน หกนาฬิกา เราไปเริ่มที่เลข สิบแปด เอ๊ะ เด็กๆดูที่นาฬิกาสิคะ ไม่มีเลข สิบแปด แต่ช่วงเวลากลางวัน เลขห้าของเราเป็นเลข สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เราเริ่มที่เลขหกเป็นเลข สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ครบ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ต่อไปจะเริ่มที่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบ สิบสอง อีกแล้วนะคะ ดังนั้นแล้ว กลางวันจะมี สิบสอง ชั่วโมง และกลางคืนก็มี สิบสอง ชั่วโมง รวมแล้วในหนึ่งวันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ดูที่นาฬิกาเลยค่ะ ให้เด็กๆดูที่เข็มสั้นเป็นอันดับแรกนะคะ เข็มสั้นจะอยู่ระหว่างเลขเก้าและเลขสิบ อยู่ระหว่างนะคะ แต่ยังไม่ถึงเลขสิบ แล้วไปดูที่เข็มยาว ชี้ที่เลขหนึ่ง นั่นแสดงว่าเข็มยาวคือ ห้า นาทีนะคะ อ่านเวลากลางวันได้ว่า เก้านาฬิกาห้านาที แล้วเวลากลางคืนล่ะคะ เลขเก้าจะอยู่ที่เวลาเท่าไหร่ ให้เด็กๆนับต่อไปเลยนะคะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆลองหาคำตอบเองนะคะ คำตอบในเวลากลางวันคือ สิบหกนาฬิกาสิบนาที เวลากลางคืนคือ สี่นาฬิกาสิบนาที ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆช่วยกันหาคำตอบดูนะคะ คำตอบในเวลากลางวันคือ เจ็ดนาฬิกาสิบสองนาที กลางคืนคือ สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีค่ะ ไปดูโจทย์ข้อต่อไปเลยค่ะ คำตอบที่ได้ในเวลากลางวันคือ สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาที เวลากลางคืนคือ ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีค่ะ เด็กๆทำข้อต่อไปเลยนะคะ คำตอบในเวลากลางวันคือ หกนาฬิกายี่สิบหกนาที กลางคืนคือ สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีค่ะ ดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ คำตอบกลางวันคือ สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที กลางคืนคือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ ดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำตอบที่ได้คือ สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาที และเวลากลางคืนคือ สี่นาฬิกาสิบสี่นาทีค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ คำตอบที่ได้คือ สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที ส่วนเวลากลางคืน หนึ่งนาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ จากที่เราทำแบบฝึกหัดมาแล้ว เรามาช่วยกันหาคำตอบจากภาพที่เราดูเมื่อต้นคลิปกันนะคะ เวลาที่เด็กๆเห็นในภาพคือเวลา ถูกต้องแล้วค่ะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนั่นเองค่ะ จะอยู่ในช่วงเวลากลางวันนะคะ ดังนั้นแล้ว เวลาในหนึ่งวันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะแบ่งออกเป็น กลางวัน สิบสอง ชั่วโมง กลางคืน สิบสอง ชั่วโมง โดยกลางวันจะเริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาถึงก่อน สิบแปดนาฬิกา ส่วนกลางคืนจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงก่อน หกนาฬิกานะคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนรู้กันมาแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ